你好，同学们好 สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้าที่十八页นะคะหน้าสิบแปด十九页สิบเก้าแล้วก็หน้าที่二十页นะคะ หน้าที่ยี่สิบนะคะ ในในไหนเอ่ย ในแบบฝึกหัดนะคะ เล่มสีม่วงเล่มนี้นี่เองนะคะอ่าทีนี้ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดนะคะอ่ะเราจะมาเรียนรู้คำศัพท์นะคะ บทที่สามนะคะ เจียหรันนะคะ บุคคลในครอบครัวนะคะ คำแรกนะคะ ป้าปะ ป้าปะ แปลว่า คุณพ่อ คำที่สอง มาม่า มาม่า แปลว่า คุณแม่ คำที่สาม เกื้อเก๋อ เกื้อเก๋อพี่ชาย คำที่สี่ ตี้ติ ตี้ติ น้องชาย อ่า เปิดหน้าต่อไปนะคะ คำที่ห้า จีเจีย จีเจีย พี่สาว คำที่หก ไม่เหมย ไม่เหมย น้องสาว คำที่เจ็ด เย่เย่ เย่เย่ คุณปู่ คำที่แปด นายนาย นายนาย คุณย่า อ่า ทีนี้เรารู้คำศัพท์กันแล้วนะคะ เราก็จะมาดูแบบฝึกหัดกันนะคะ หน้าที่สิบแปดก่อนเลยนะคะ อ่า เขาบอกว่าให้เราทำอะไร เขาบอกว่าจงหาคำศัพท์ในตารางที่โจทย์กำหนดให้ พร้อมทั้งเติมจำนวนให้ถูกต้องนะคะ อ่า คำศัพท์ที่โจทย์กำหนดให้ก็มีอยู่แค่สองคำนะคะ คือคำว่าอะไรคะ คำแรก จีเจี้ย จีเจี้ย แปลว่า ใครเอ่ย พี่สาวนะคะ คำที่สองก็คือ ไม่เหมย ไม่เหมย แปลว่า น้องสาวนะคะ อ่า เราก็มาดูนะคะ หาคำแรกก่อนเลย เจียเจีย เจียเจียอยู่ตรงไหนนะคะ อ่า ให้เด็กๆนับจำนวน อ่ะ เราจะทำตัวอย่างให้ดูนะคะ หนึ่ง ดูไปทีละแถวก่อนนะคะ อันนี้หนึ่ง หนึ่ง อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ไม่เหมย เจียเจียนี้นะคะ หนึ่ง อะไรอีก สอง สาม สี่ ห้า อ่า มีกี่คำคะ ห้าคำ อ่า แล้วก็เขียนอู่ลงไปนะคะ เขียนอู่นะคะ อ่า โอห้านะคะ โอห้านะ เขียนไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆระบายสีนะคะ จะได้จำได้อ่ะ ระบายสี เจียเจียก็สีเดียวกัน เม่ยเหมยก็สีเดียวกันนะคะ อ่ะ ต่อไปดูที่หน้าต่อไปนะคะ ดูรูปภาพแล้วเติมสัทธอักษรพินอินที่หายไป ก็คือเติมพินอินนั่นแหละค่ะ เติมพินอินที่หายไปเราก็ดูจากคำศัพท์ไหนคะ ดูจากนี่เลยนะคะ ในหนังสือนี่เลยนะคะ อ่า บุคคลในครอบครัว คำแรก ป้าปะใช่ไหม อ่า ป้าปะ อันไหนหายไปก็เอามาเติม คำที่สองเราก็ดูจากรูปภาพ ดูจากรูปภาพ เอ๊ะ คนนี้คือใครนะ อ่า เจียเจีย อ่า เราก็เติมเอาพินอินเนี่ยค่ะ ตัวคล้ายๆภาษาอังกฤษนั่นแหละค่ะ เอามาเติมลงไป ตัวไหนหายไปก็เอามาเติม โอเค อ่า เข้าใจแล้วเนาะ ใครไม่เข้าใจเปิดคลิปดูใหม่อีกนะคะ อ่า ต่อไปอันนี้ดูรูปภาพแล้วเลือกคำมาเติมให้ถูกต้องหน้าที่ยี่สิบนะคะ อ่า เราก็ดูจากรูปภาพ อ่า คนนี้ใครเอ่ย ป้าปะ ป้าปะใช่ไหม ใช่ป้าปะไหมคะ ก็มาดูที่หนังสือ ใช่ป้าปะไหม อ่า ป้าปะ อ่า คนนี้ป้าปะนะคะ แล้วก็เอาคำว่าตัวจีนนะคะ ป้าปะมาเติมในช่องนี้ โอเค อย่างนี้นะคะ ง่ายไหมเอ่ย โอเค ถ้าเกิดใครไม่เข้าใจนะคะ ดูคลิปแล้วยังไม่เข้าใจย้อนกลับไปดูแล้วไม่เข้าใจอีกนะคะ ก็ทักมาหาเราซื้อได้นะคะ ทักมาในไลน์เลยนะคะ ทักมาไลน์ส่วนตัวก็ได้นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ชงชมันใจเจียนค่ะ